สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีเรียบร้อยไหม เมื่อคืนเทถึงกี่โมงเนี่ย
เรียบร้อย เมื่อคืนเทถึงประมาณ
เที่ยงคืนกว่า
เกือบตี 2อะฮะ
เกือบตี 2เลยเหรอแต่ก็ดีนะเต็มหมดแล้วนะ
ครับ เพราะว่า เรา ค่อยๆหยอดอาจารย์
อ๋อก็เอาตัวไอ้ปั๊มหยอดนะ ก็ดี
แล้วก็มันคือมันชูดเร็วไม่ได้ไง
เออ
ค่อยๆชูดไปแล้วก็เพื่อให้มันจะหนืด
เติมไปเติมไปนะ
ฮะให้มันหนืดแล้วมันจะเหนียวตัวเกาะ
อ๋อดีเลยตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วแต่ก่อนมันจะมีรูอยู่ตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วดี
ถ้าเราชูดเร็วๆมันไหลเลย ครับ ฮะ
ตี 2กว่ากี่คิวอะ100 คิวนะเมื่อคืน
200
200 คิวเหรออ๋อเหนื่อยไหมเนี่ยแล้วไม่นอนเลย
นอนแล้ว
นอนแล้วตกเยอะไหมเมื่อคืน
ก็แบบนี้แหละฮะอาจารย์ชอแชะชอแชะ
ก็เมื่อคืนมีฝนตกนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากตกประมาณ10 มิลแถวสามเสนนะมันตกไปเยอะแถวไอ้ ลาดกระบังแถวอะไรงี้ก็ที่เราติดตั้งปั๊มสูบน้ำไว้ก็อาจจะใช้นิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็สภาพตอนนี้คอนกรีตก็ค่อนข้างเต็มแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเข้าใจว่าตามแผนเดิมต้องบอกว่านี้เป็นการทำงานของทางรฟม.กับทางรับเหมานะทางกทมเองเราเป็นแค่ผู้รายงานข่าว ก็รายงานว่าก็ทำถึงไหนแล้วก็นี้ก็เทคอนกรีตได้ค่อนข้างดีนะก็เห็นว่าเป็นพื้น แน่นละก็น่าจะปิดตัวโพรงได้หมดละอาจจะเทขึ้นอีกหน่อยใช่ไหมวันนี้ ถึงมุมนี่เหรอ
ครับ
ถึงไอ้มุมเนี่ยนะ
ฮะถึงพ้นไอตัวดันแบงค์อ่ะ
โอเค แล้วก็จากนั้นก็เอาทรายลง
ครับ
ก็ค่อยหยอดไป
ค่อยๆแล้วก็เอาทรายลงพอทรายลงได้ที่เสร็จแล้วหินคุก
อ๋อแล้วก็หินทุกแล้วก็ จากนั้นก็ดินแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็เท อยู่ไซต์นี้ตลอดไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่ไซต์นี้ตลอดเลยป่ะ
ก็ผมมาชั่วคราวครับอาจารย์
อ๋อโอเคมาช่วยงานนี้นะ
ครับ
โอเคครับก็ก้าวหน้าได้ดีนะครับไม่มีปัญหาแล้ว
ว่า
เฮ้ยงานนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรนะเป็นของทีมงานเขาเราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์เป็นงานก็ต้องบอกทางผู้ว่ารฟม.ทางกระทรวงคมนาคมทางผู้รับเหมาก็ช่วยกันกทมเราดูด้านนอกประสานงานช่วยเรื่องสูบน้ำเรื่องอะไรเงี้ยครับนะ ก็เราก็ช่วยกันเป็นทีมฮะก็ว่าขอบคุณผู้คนก็ทำเต็มที่เมื่อคืนผมก็กลับไปก่อนท่านนายกมาเยี่ยมด้วยคืน นายกมา 4 ทุ่มครึ่งมาผมกลับไปก่อนท่านก็ มาแบบไม่บอกล่วงหน้าก็ใครอยู่ก็รับไป นะก็ดีท่านก็ติดตามงานการที่ท่านลงมาก็ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ทำให้ทุกคนตื่นตัวเยอะขึ้นนะท่านก็มาเยี่ยมหลายหนแล้วโอ้ตลอดดีครับก็ช่วยกันนะ ฝนตกไม่มีผลนะเพราะว่าน้ำกับคอนกรีตนี่ก็เทใต้น้ำได้เลยนะมันคอนกรีตไม่มีผลทำให้บ่มให้แข็งขึ้นเร็วขึ้นอีกนะ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแต่ว่าที่เรากลัวคือน้ำมันจะไปทำให้ดินมันสไลด์ลงสวัสดีนะ จากไหนเนี่ย
จาก
ขอบคุณนะจ๊ะไม่ได้ไม่ได้
จากอเมซอนค่ะ
อ้าวอเมซอนมาแจกเหรอ
อาปูนะคะ อเมซอนอยู่นี่
อ้าวไหนตั้งบูธแล้วเหรอ
ไม่ใช่ หนูไปซื้อมา
อ้าวเฮ้ยไม่เป็นไร
เป็น
เกรงใจเอาฝากวางก่อน
เดี๋ยวหนูเบิกอาจารย์ธเนศ
อ๋อนี่จากสภาวิศวกรใช่ไหม โอเคครับก็สถานการณ์ก็ค่อยๆไปนะด้านนอกก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะ นี่ที่เรากั้นเขื่อนไว้ นี่มากี่โมงนะสภาวิศวกร
อาจารย์กำลัง มาถึงค่ะ
อาจารย์เน่นะ
ค่ะ
ถึงยัง
กำลัง
อ๋อที่ซื้อกาแฟมารออาจารย์เลยเหรอเนี่ย วันนี้เรากั้นเขื่อนไว้ตรงนี้ก็ดีทำให้น้ำลงไม่ได้ก็เลยมาท่วมตรงนี้แทน ท่วมตรงที่ทำงานแทน แล้วก็เตรียมเครื่องปั๊มน้ำไว้นะคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า เมื่อวานตกมาเยอะ10 มิลแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมีแต่ก็ไม่เยอะวันนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็ ไม่ได้เยอะมาก ตรงนี้ก็ได้จะทำคานไว้อันนี้เตรียมห้อยเครื่องสูบน้ำถูกไหม
ครับ
ไอ้คานตัวนี้นะ
ครับ
มันจะเกะกะไหมวะเนี่ย
ไม่เกะกะหรอกครับอาจารย์
เขาจะคานไว้ห้อยเครื่องสูบน้ำถ้าเกิดจำเป็น
เรา
ที่ต้องดูดน้ำออก
แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นสลิงหิ้ว
หิ้วไว้ใช่ไหม
ฮะแล้วก็ลอกติดตันค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
โอเคเผื่อจำเป็นใช่ไหม
ปั๊มตัวใหญ่ ครับ
เผื่อว่าต้องเกิดฉุกเฉินต้องดูดน้ำออกเงี้ยเขาก็จะทำตรงนี้เป็นตัวที่ไว้ดูดน้ำก็ห้อยลงไปแล้วมีเครื่องปั่นไฟอยู่
ถ้าเพื่อฉุกเฉิน ครับ
แล้วเคลียร์ขยะตรงนี้หมดยังเนี่ย โอเคครับเมื่อเช้าผมก็มีงานวิ่งนะก็วิ่งมา แล้วเรียบร้อยไปเปิดงานวิ่งก็ดีเรียบร้อยไหม
ผู้ว่าสวัสดีครับ ครับผม
นี่ดูทำอะไรเทเหรอ
เมื่อคืนเทเอาปั๊มมายิงไปแล้วครับ
เรียบร้อย โอเค
ปิดข้างล่างได้เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะ
โอเคปิดแล้วนะคิดว่าปิดแน่แล้วไปดูข้างล่างเห็นไหมว่าไม่มีแสงแล้วนะ
ปิดแล้วครับ ไม่มีแล้วครับปิดเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนเขาโอเคจัดการเรียบร้อยครับ
โอเค ชัวร์เลยดูเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับ โอเค นี่กินข้าวเช้ากันเหรอ
ครับ
อะไรเนี่ยข้าวเช้าวันนี้ข้าวเหนียวหมูทอด โอเคขอบคุณมาก สวัสดี เฮ้ยกู้ภัย ครับว่า เมื่อคืนได้ปั๊มน้ำไหม
เมื่อคืนไม่ได้ปั๊มน้ำ
ไม่มีไหมน้ำน้อย
ไม่ได้
แต่ปั๊มเราพร้อมใช่ไหม
มีฝนตกเรื่อยๆครับผมแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่ว่าน้ำท่วมขังด้านใน
แต่ไม่เยอะ แต่ปั๊มเราพร้อมนะ
ปั๊มเราพร้อมครับ
โอเค พักหน่อยช่วงนี้ ก็ดีก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ เมื่อเช้าก็มีงานวิ่งที่เซ็นทรัลลาดพร้าวผมก็วิ่งจากบ้านไป งานตั้ง12 โลมั้ง ก็ฝนตกครับชุ่มฉ่ำเลยแต่ก็ตกไม่มาก สูงสุดก็ประมาณ20 มิลมาดีครับเรียบร้อยดีไหม ไม่มีอะไรนะเมื่อคืนน้ำไม่ท่วมนะ
ถ้าลงข้างล่างมาก็เหลือ น้ำยังไหลอยู่นิดหน่อย
โอเคได้แต่ไม่ต้องใช้ปั๊มนะ ตรงนี้ก็โรงพยาบาลเรียบร้อยไหมพี่รอพอ ดีเรียบร้อยนะ มีอะไรตื่นเต้นไหม ไม่ได้ดูดน้ำนะ
ไม่ได้ดูครับน้ำไม่ท่วม
วันนี้ครับ ไม่เยอะประมาณ7มา10 มิลฝนตกไม่เยอะ
ครับไม่เยอะครับ
โอเค ที่จอดรถก็เปิดเข้าไปได้ใช่ไหม โอเคก็คนมาลงมาได้ปกติ เรียบร้อยไหมครับ อันนี้อยู่ใครเนี่ย
ผมเป็น
TMC
คอนซัลท์ครับ
เอาดูดีๆนะ
ถ่ายรูปหน่อยครับท่าน
ปิดได้ยังเนี่ย
ไปปิดเรียบร้อยแล้ว
ปิดเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเมื่อคืนลงไป110
110 คิว
ครับ
โอเค
ผมยกนะครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ได้ครับ 2 กว่าเรียบร้อยครับ
อันนี้ก็เตรียม เนี่ยน้ำเราก็ทำเขื่อนไว้ก็ ไม่ลงไปในบ่อ
ครับ
อันนี้ตัวเจนเหรออันนี้
ครับ
มาทำปั๊มน้ำใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือตัวไอตัวสถานีใช่ไหม เนี่ยดูความลึกของสถานีนะ เนี่ยนี่คือสถานีที่ เอ๊ะไอชั้นนี้ชั้นที่ดินไหลใช่ไหม
ครับ
ชั้นล่างนี่นะ
ครับ
เนี่ยคือที่ทะลุเข้ามาใช่ไหม
ครับข้างล่างข้างล่างลงล่างสุด
เนี่ย จริงแล้วต่อไปก็จะใช้ช่องนี้เป็นการเอาของดินที่มันอยู่ข้างในออกมันก็ลึกเงี้ยนี่คือตัวสถานีนะ ก็แข็งแรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรนะเรา
ตัวสถานีเลยครับ
อันนี้คือชั้นไหนอะชั้นที่ทะลุไหม
นู่นนะชั้นล่างครับท่านครับ
อันนี้คือเศษดินใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
ต้องลงไปข้างล่างครับลงไปถ่ายรูปมาแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมปิดมืดแล้วมั้งตอนนี้
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
เดี๋ยวเช้านี้ก็มีงานที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจนะต้องไปพูดเรื่อง SX เช้าก็วิ่งมาตั้งแต่ 4:30 อ่ะอากาศดีเย็นสบาย เอาใส่หมวกหน่อยมา หมวกเขียวสวยเลยเว้ย เมื่อกี้เอาไปใบนะอยู่ในรถไม่ได้หยิบมา นี่ก็ให้ใส่หมวกหน่อยก็ดีเพราะเดี๋ยวอะไรตกใส่หัวสวัสดีครับเรียบร้อยครับพี่
ครับครับ
ติดเรียบร้อยนะน่าจะอุดได้แล้วนะ
ครับ
แล้วของโรงพักเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะยังมั่นคงอยู่นะ
ครับ ครับผมครับ
ครับ เนี่ยที่เราทำเขื่อนไว้เนี่ยก็เรียบร้อยดีใช่ไหม เราทำเขื่อนเพื่อไม่ให้น้ำตรงนี้มันไหลลงไปในบ่อก็จะช่วยตรงนี้อาจจะท่วมหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ไปเพิ่มน้ำในบ่อ นี่คือตรงสถานีนะ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะคลีนพรุ่งนี้น่าจะเคลียร์พวกเศษขยะออกมั้ยเศษนี่เนี่ย
เมื่อคืนมีดินสไลด์สองรอบครับนิดหน่อยครับ
ตรงไหนอ่ะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะครับ
ไม่
ตอนตี 5ครับ ตอนฝนตกหนักๆ
ไม่ส่งผลกระทบครับ
แล้วมันอารามดังไหม
ไม่ดังครับ
ดังดังดังนิดหนึ่งครับไอ้ตรง
อ๋อ
อันนู้นดังว่าตอนหัวค่ำครับ
อ๋อ
14 มิลนะ
แต่ตรงนี้มั่นคงไหมไม่มีอะไรนะ
ไม่มีปัญหาครับ
ฝั่งนี้ไม่กระดิกว่าถ้าเราดูนี้มันจะมีกำแพงตรงนี้ที่กั้นอยู่ลงไปลึก
มีผนังกั้นอยู่ครับ
มันก็ช่วยตึกนี้ได้นะตึกที่บางกร ฝั่งนู้นก็ทำถ้าเกิดดูเราเห็นเรากั้นกระสอบมันแล้วนะก็คือการไม่ให้น้ำจากทางนู้นไหลลงมาที่บ่อ เราก็ทำเป็นเขื่อนล้อมไปเลยเนี่ยแล้วก็มาถึงตรงนี้ ก็วางแผนแล้วก็รู้ว่าคาดว่ามันจะมีฝนตกได้แต่ วันนี้ก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดไว้น่าจะเป็นพรุ่งนี้หนัก โอเคครับ น้ำก็ยังไม่เยอะมากตอนนี้ก็จะเตรียมไว้สำหรับห้อยเครื่องสูบน้ำตรงนี้ เผื่อฉุกเฉินต้องสูบน้ำออก ชีวิตก็เริ่มแล้ว ตอนนี้โรงพยาบาลก็ปกตินะครับทำงานได้คนไข้ก็มาละ สถานีมันก็แข็งแรงอยู่นะ แบกโอ้โหแบกทรายแบกอะไรได้เยอะเลยเนี่ย เรียบร้อยนะ ได้นอนไหมเมื่อคืน เรียบร้อยได้นอนไหม แล้วปั๊มเตรียมห้อยยังปั๊ม เข้ามาอย่างปั๊ม
อาจารย์เอาคุณตูน
ฮะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยขอเขา ถ่ายเลย
PMC อย่างเนี้ย
ครับ
นะ PMC ทำไงเนี่ยให้มัน
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปตรวจทุกสถานีนะอย่าให้มีอย่างนี้นะ
เดี๋ยวสักครู่ครับท่าน
เอามา
รบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อยขอ
ไม่รบกวนหรอกสบาย โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อย ไป เดี๋ยวผมไปทำงานต่อแล้ว โอ้ยมาแต่เช้าเลยนักข่าว เรียบร้อยดีนะ เรียบร้อยครับพี่ โอเคนะ วันนี้เขารถปูนเข้ากี่โมงอ่ะ
9 โมง
9 โมงนะวันนี้กี่คิว
น่าจะไม่ต่ำกว่า100อ่ะ
โอเคค่อยๆเติมไป เรียบร้อย ไปโอเคไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมต้องไปภารกิจต่อเพราะเดี๋ยวจะมีไปพูดไปงานสัมมนาหน่อย ก็ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันนะ ท่านนายกก็กรุณามาเมื่อคืนผมกลับไปก่อน <laughs> ท่านมาดึกกับเราอีก ท่านก็มาแบบไม่บอกล่วงหน้าก็ดีให้เป็นกำลังใจแล้วก็คนจะได้ตื่นตัวกันนะโอเคครับมีอะไรจะรายงานต่อนะสวัสดีครับ